สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะเป็นการจอเด่นวิ่งรูด นะคะทุกคนแยกแต่ละนอยนะคะทุกท่านแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันหรือว่ามัดรวมที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวใจจะบอกอีกทีนะคะทุกคนว่าให้ตามเลขเด่นประจำวันหรือว่ามัดรวมนะคะถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกเนาะค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะที่ใจจัดทำขึ้นนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ เรามาดูวันที่ยี่สิบสามกันค่ะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบสามนะคะพี่น้องวันนี้คู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยไม่มาเด้อพี่น้องเข้าคู่ตัวไม่เจาะนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ ใจให้หน่อยเฉพาะกิจเก้าและแปดนะคะทุกคนมาแปด เจ็ด สาม สี่ เก้าเด่นแยกมาเก้านะคะทุกคนเข้าคู่เก้า สี่ สี่ เก้าคู่ตัวเจาะเก้าและแปดไม่มานะคะทุกคน คู่ด้านบนมาเจ็ด สาม สาม เจ็ดพี่น้อง นี่นะคะ หน่วยกาชาดใจให้แปดและเจ็ดมาหนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่งนะคะเด่นแยกมาแปดมัดรวมมาแปดนะคะคู่ด้านบนมาหนึ่ง แปด แปด หนึ่งพี่น้อง หน่วยพิเศษนะคะใจให้แปดและเจ็ดมาสี่ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ดมาอีกครั้งนะคะทุกคนเข้าเลขเด่นประจำวันเลยนะคะทุกคนเจ็ด สอง สอง เจ็ดพี่น้อง นี่จ้า น้อยปกตินะคะใจให้สี่และสาม สองน้อยสุดท้ายดุดนะคะทุกคนมาศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ห้านะคะทุกคนมัดรวมมาอีกแล้วนะคะทุกคนแปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดมาอีกรอบเก้า เก้า ห้า ห้า เก้านะคะทุกคน เอามือนี้เลขมัดรวม กับเลขเด่นประจำวันไหลพี่น้องไหลดีค่ะพี่น้องมือนี้ หน่วย วี ไอ พี นะคะให้หนึ่งและศูนย์มาหนึ่ง เจ็ด สอง แปด สองค่ะพี่น้องค่ะมัดรวมมาทั้งเจ็ดและแปดเลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาอีกรอบนะคะเจ็ด สอง สอง เจ็ดพี่น้อง แปดสอง สองแปดก็เด้งนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะทุกคน เอฟ ซี สังเกตนะคะว่า ถ้าเริ่มไหลตั้งแต่นอยแรกนอยสองไม่ไม่เลขเด่นประจำวันก็มัดรวมก็ไหลตามกัน นะคะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง วันที่ยี่สิบสี่นะคะใจก็ผลการออกรางวัลยี่สิบสามมาคำนวณสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะนอยปกติห้าศูนย์หนึ่งแปดพิเศษหนึ่งสี่หนึ่งสาม วี ไอ พี ห้าหนึ่งเจ็ดสอง ห้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองได้สามสิบแปด สามสิบแปดลบหนึ่งเหลือสามสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบเก้านะคะทุกท่าน ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ใครอยากได้สามตัวนะคะ ก็ สามเจ็ดหนึ่งถึงสามเจ็ดเก้า สามแปดหนึ่งถึงสามแปดเก้า สามเก้าหนึ่งถึงสามเก้าเก้านะคะทุกคนเดี๋ยวใจดูก่อนนะคะว่าเมื่อวานนี้สามตัวหลุดไหม หลุดพี่น้องหลุดทุกหน่อยนะคะทุกคนสามตัวนะคะสามตัวหลุดเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้นะคะ มาดูวันนี้ต่อนะคะ คู่สามสิบแปดคือคู่ผลรวมคู่สามสิบเจ็ดคือคู่ผลลบคู่สามสิบเก้าคือคู่ผลบวกนะคะคู่สามแปดนี้คือคู่ผลรวมไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะทุกคนคู่ คู่ผลรวมที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมนะคะมาดูค่ะ เจ็ดแปดเก้าตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจมักเจ็ดสองพี่น้อง เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเก้านะคะ ชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยนะคะทุกคนแปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกท่านค่ะ มาดูค่ะทุกคนมาดูตัวเด่นนะคะคอยพิจารณาอีกทีว่าชอบหรือเปล่านะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่เจ็ดและหกพี่น้อง นอยวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็หลายนอยนะคะทุกคนเลขซ้ำกันนะคะนอยกาชาด เก้าและแปดนอยพิเศษเจ็ดและหก นอยปกติแปดและเจ็ด นอย วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะทุกคนเรามาดู นอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษ นอยกาชาดนอย วี ไอ พี พี่น้องค่ะเบิ้ลมีอะไรบ้างนะคะ เบิ้ลในตัวมีแปดแปด เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า หกหกนะคะ แปดแปด เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า หกหก นะคะทุกคนถ้า ถ้าไม่ชอบก็รอดู ดูเบิ้ลด้านบนได้เลยนะคะเบิ้ลด้านบนมีเจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้านะคะทุกคนถ้าไม่ชอบจริงๆก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบเนาะค่ะ เรามาดูค่ะนอยเฉพาะกิจเจ็ดและหกกันนะคะนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษตัวเจาะมีอะไรบ้าง เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นอยกาชาดเก้าและแปดและนอย วี ไอ พี เหมือนกันนะคะเป็นเจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้านะคะ นอยปกติแปดและเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปดนะคะทุกคนวันนี้ วนอยู่แต่เก็บเจ็ดกับแปดกับเก้าทุกหน่อยเลยนะคะทุกคนค่ะสิบมาจากตูสะดือพี่น้องสิบมาจากน้อยสะดือค่ะเก้าแปดกับเจ็ดหกเนี่ยพี่น้องค่ะ เนาะพี่น้องว่าบอ <laughs> ทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่ยี่สิบสี่อยู่ที่เลขสามและเลขสอง เรามาดูคู่มัดรวมทั้งหมดหกคู่กันค่ะทุกคนมีเจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม นะคะทุกท่าน แต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้ทำยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะทุกคนคะ ให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยนะคะตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจเจ็ดและหกมัดรวมสามและสองนะคะ เจ็ดทำให้ดูนอยเดียวนอยต่อไปท่านทำเองนะคะเป็นเจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก หกสาม สามหก หกสอง สองหก อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านถ้าไม่ชอบ คู่ด้านบนเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสาม สาม สามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาสังเกตหน่อยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนคะให้ เอฟ ซี เริ่มสังเกตตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนอยกระชากนอยพิเศษมาเลยนะคะว่าเด่นแยกเข้าไหมถ้าเด่นแยกเข้าก็สามารถตามได้นะคะทุกคนถ้าเด่นแยกไม่เข้าให้ เอฟ ซี สังเกตดูว่า มัดรวมหรือว่าเลขเด่นประจำวันไหลมัดรวมไหลตามมัดรวมเลขเด่นประจำวันไหลให้ตามเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน สถิติกะมีเข่ามีหลุดทุกมือเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าสามนอยนี้นะคะทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมไม่ไหลเลย ก็ให้ทุกท่านหยุดนะคะวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ถามว่านอยสุดท้ายนอยปกติกับนอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหม มีสิทธิ์เข้าก็มีนะคะทุกคนแต่สิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้านะคะทุกคนคะขนาดเมื่อวานนี้สามนอยแรกมาหมด นอยที่สี่กับนอยที่ห้าปกติกับนอย วี ไอ พี ยังหลุดนะคะทุกคนหลุดเบิร์ดอีกตั้งหากพี่น้องหลุดมิดจัดนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันมันกันสุขุสุขนพี่น้องสวัสดีค่ะ